จะเริ่มอ่านนะคะ ยังไม่ทันได้เตรียมตัว ไปอยู่ไปเยี่ยม เด็กๆค่ะตอนนี้ก็อีกสองเนาะนะคะสวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะนะคะพี่ชื่อพี่ขุนแผนนะคะ ศึกษาศาสตร์ภาษาอังกฤษรหัส50ค่ะ นะคะศึกษาศาสตร์ภาษาอังกฤษรหัส50ตอนนี้ก็จบแล้วนะคะมีการมีงานทำแล้วมีผัวแล้วมีลูกแต่ยังไม่มีลูกค่ะนะคะก็จบเพิ่งจบมาในปีหน้ารับปริญญานะคะตอนนี้ก็ทำงานเป็นติวเตอร์ค่ะอยู่ที่สถาบันกวดวิชาเลอกูรูจังหวัดเชียงใหม่ นะคะนั่งอย่างนี้มีความรู้นะคะ ลูกศิษย์จะมานั่งนี่คน อีเนียว นะคะแล้วก็อันนี้อิงสองเป็นไงบ้างอันนี้อัดอะไรยังคะไม่พอก่อนนะอุ้ยตายเอาใหม่เอาใหม่ได้ไหม โอเคครับบอกเลย นี่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับคนที่ดูวิดีโอว่ามาสมัครไม่ทันอะไรก็แล้วแต่วันนี้จะสอนอิงสอง รวบรวมเนื้อหาทั้งหมด นะคะก่อนสอบปลายภาคค่ะเรียนเป็นไงบ้างลูกภาษาอังกฤษที่ห้อง section ตัวเองอาจารย์เป็นไงบ้างคะ พูดภาษาคนไหมคะ ใครเจออาจารย์ฝรั่งบ้างยกมือในนี้บ้างอาจารย์ฝรั่ง อาจารย์ฝรั่งรู้เรื่องป่ะ นิดหนึ่งอาจารย์ไทยอะแต่ภาษาอังกฤษแหลวแรกเลยใช่ไหม นั่นแหละมันต้อง คือจับใจความได้บ้างไม่ได้บ้างณตอนนี้แต่ก่อนอาจารย์หลายๆท่านหลายๆ sec นี่เขาบอกในข้อสอบว่าไม่รู้ ในข้อสอบ ที่ไม่ได้เอามาเมื่อกี้ไอ้ป๊อปหนังสือป๊อปโทรหาป๊อปใช่ไหม จดมาหรือเปล่าไม่แนวที่ป๊อปไปเขียนไว้เยอะเยอะมาก นี่แหละ หนูมีแนวข้อสอบไหมลูกไม่ใช่อิงอันนี้พี่เป็นอิงอีกหนึ่งอิงเป็นอิงอันเก่าเนี่ยปรับเป็นอิงใหม่มันปรับตอนประมาณปี52หรือ53ไม่แน่ใจนะคะแต่ก็เป็นข้อสอบที่เพื่ออิง2เป็นตัวที่จะต้องไปเรียนต่อยังอิง3ตอนอยู่ปี2คือเป็นอิงอ่านเขียนและเป็นการเขียนสรุปความในเชิงวิชาการนะคะจะยิ่งกว่านั้นอันนี้ก็จะง่ายกว่านิดหนึ่ง นะคะเนี่ยอ่ะมี4 part reading คำศัพท์ไม่ยากค่ะคำศัพท์บอกตรงเลยครับว่าเป็นคำศัพท์ในระดับม.ปลายที่หนูเคยกันหมดแล้วนะเป็นศัพท์ของตรงว่าข้อสอบได้ง่ายกว่าข้อสอบโควต้าที่หนูสอบเข้ามาง่ายกว่าข้อสอบโอเน็ตนะคะเด็กๆค่ะต่อลูกนะคะ part ที่3 grammar Grammar เนี่ยเขาจะอะไรคะที่เขาสอนหนู linking word คือคำเชื่อมค่ะ linking word คือคำเชื่อม ต่างๆนานาอะไรว่าแปลคำสอนอะไรไม่รู้ไม่รู้นะแต่เมื่อกี้ไอ้รอบเช้ามีเด็กบอกว่าไอ้คำศัพท์เนี่ยอาจารย์บอกว่าจะออกที่บทที่7บทที่10ถูกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันอาจจะออก1ถึง6ด้วยนะคะอาจจะออก1ถึง6ด้วยนั้นไปท่องไปดูอะไรมาโอเคเนาะ และสุดท้าย writing writing คืออะไรการเขียนไม่ยากค่ะเขียนนิดเดียวจะไม่เขียนเป็นเรียงความยาวเหยียดยังไม่ใช่เขียนเปรียบเทียบ comparative and superlative sentence นะ form เรียนมาแล้วสรุปเลยค่ะลูกมาให้หมดเลยขอเนาะ นะคะเดี๋ยวขอยืมก่อนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะต้องใช้นิดหนึ่งโอเคค่ะมาเลยลูกreading ก่อน หน้าแรกค่ะหน้าหนึ่งลูก น้องก็วิดีโอถ้าเกิดไม่มีชีตหนูก็โหลดเอานะคะคงมีทางเว็บ ของพรรคนะคะขึ้นตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ เอามาลูกทำไมปลิวล่ะเอ้ยแกขอปิดพัดลมได้ป่ะขอปิดพัดลมเนาะ เพราะมันจะปลิวเป็นคนตัวบางอยู่ด้วย นะคะ อะไรก่อนให้มันสว่างอย่างนี้ล่ะ เนี่ยมันปลิวขี้เกียจจับอ่ะ ตรงไหนพัดลมมียัง ปิดพัดลมหน่อยได้ไหมคะ